แฟนไม่ไล่อยู่แล้ว เฮ็ดหยังก็พอเฮ็ดละ มีเมียเด็ก ขาวๆเล็กๆบางบาง ตัวเจ้ามากอะโอ้ย หน่าเอ้ย ก็สิแล้วเมิดพุ่นละ ซ้ำนี่ แปนไม่ลายแน่นอน
<coughs> ว้าย เทศ
เอา พอคือมา
มาหันตัว เขามายาก
ผู้ใด
ย่างมันก็มีท้องมันก็มายาก
ก็บ่ได้ว่าให้เรามาแค่ฝนนั่นน่ะ อีหลาน้อยไหม
หลาน้อยมันคลายเฮ็ดงานมันอยู่
นางฟ้าไหม
พอก็เลยมาแทนมัน
ก็บอกแล้วว่ามันเจ็บแข้งเจ็บขาเนี่ยหมูแรงมาจมมันยากอีก
กูบ่จมดอกบานนี่กูมียากินแล้ว
ซื้อยาให้ก็บ่จักพักผ่อน
เอากูห่อเขามาส่งมึงแล้วบานนี่
บอก โอ้ยบ่
มึงบ่เอาสั้นบ่
เอาไว้แต่กินรถสิเมียกินบ้านดอก
ไปฉันเมื่อซะมึงกูสิเฮ็ดดอกเวียกเอาห่อเขาเมื่อพร้อมเด้อ กูกินมาแล้ว
โอ้ยว่าบ่ให้ออกมาบ่ออกมาลูก
ออกมากูก็อดบ่ได้กูก็อยากมา
จังซี่แล้วมาก็เก็บกระปวด
ปวดกูกระทางมันหัวเอา นี่กูสิเฮ็ดเวียก กูสิโศกเบิ่งดูมันสิเจ็บหลายปานใดเฮ็ดเวียก
เฮ้ย
กูลองเฮ็ดเบิ่งดู
มันไปหยังก่อยนางนั่น
ฮะ มันค่าเฮ็ด
มันเฮ็ดหยังอยู่ก่อ
งานรายงานมันอยู่
สิไล่งานนึงกระดอกกระเดีย
ว่าเขาก็ว่าค่ารายงานกูก็บ่ให้เขามาแล้วเนาะกูก็อยากให้เขาแล้วของเขา เรียกเขากูมาได้กูก็มาหันตัว กูมาสิย่านซ้ำมูนี่ กูสิโศกให้เบิ่งหญ้าซื่อๆ
ใส่แม่มกอง
มึงเฮ็ดหยังบาดนี่ ฮะ
เฮ็ดรถ
เฮ็ดกูก็บ่ย่านตัว
เศร้า เมีย เอาแต่สิเฮ็ดเถอะ
ปวดเมื่อยตามร่างกายตามข้อตามกระดูกตามคอตามแข้งตามขาอย่าลืม DLT เด้อ